ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ test test ครับเราจะไป test MT-07 สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับช่อง Racer r หก นะครับผม วันนี้ผมจะมาถ่ายน้องอายุน้อยอีกแล้วนะครับ
อายุน้อยร้อยเมียเฮ้ย
เฮ้ยเฮียเฮียนั่งอยู่นู่น เดี๋ยววันนี้น้องก็เพิ่งออกรถมาใหม่เลยนะครับ น้องในกลุ่มของเรานี่เองนะครับ ตอนแรกน้องขี่มูฟพันอา
เออฮอนด้ามูฟฮอนด้ามูฟ
นะครับ Honda Move พูดพูดดังๆก็ได้ไม่ไม่ค่อยดี
ฮอนด้ามูฟเอ้ย
ก็ เพิ่งออกมากี่เดือนไอ้กี่กี่วันกี่วันพูดผิด
อ่าหกวันแล้วพรุ่งนี้ก็อาทิตย์หนึ่งละครบ
เออเพิ่งออกมาอาทิตย์ นิดๆนะฮะ แล้วเด็กส่งไอซ์มาเดินหลังกล้องทำเชี่ยอะไรเนี่ย
นี่ไง ไม่ได้สะกด
<laughs> โอเคก็ มีสเปคคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวน้องพูดให้ฟังนะครับผม
ครับก็อ่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ cross plane crankshaft ทูหรือ ซี พี ทู นะฮะ
เป็น
อ่า
สี่เออ
สองสูบ
เออใช่สองสูบแล้วเป็นสี่อะไรสักอย่างนี่แหละ
อ่าสองสูบ
เดี๋ยวกูก็แจ้งตำรวจหรอก
สี่ อ่า
สี่วาล์วสี่วาล์วหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด
สี่วาล์วน่าจะสี่วาล์วนะแล้วก็เครื่องยนต์ก็หกร้อยแปดสิบเก้านะ
เออใช่
ไม่ใช่เจ็ดร้อยแล้วแปดสิบเก้า
เออ มันอยู่ในคลาสเจ็ดร้อยแต่จริงๆอ่ะมันซีซีจริงๆมันหกร้อยแปดสิบเก้า
ใช่ เก้าอ่า
ใช่
ก็ระบายความร้อนด้วยน้ำโอเค
<laughs> โอเคเราก็มาดูหน้าจอมันดีกว่านะครับเดี๋ยวรอบๆเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน
อ่า นี่หน้าจอมีมีอะไรเยอะมีนี่เวลา
นะ
ที่บอกน้ำมันแล้วก็อ่าอันนี้กิโลที่วิ่งมา
กิโลกิโล
อันนี้มี อะไรวะทริปหนึ่ง อันนี้ทริปสอง reset ได้นะ reset ไปสูตรได้นะครับ แล้วก็มีอ่า อะไรวะลิตรต่อกิโลน่าจะเป็นทริป F ป่ะ
เออมันเป็นทิปบอกน้ำมันบอกอะไรหลายๆอย่างนะ
อ่า ใช่ใช่ อันนี้ บอกว่า เราวิ่งมาเนี่ยการกินน้ำมันเนี่ยกี่ลิตร กี่ลิตร ต่อกิโลอ่า
ของอันนี้เวิร์กเติมน้ำมันอะไรอยู่
เก้าห้าเขาบอกให้ใช้เก้าห้าอันนี้ก็บอกอุณหภูมิเครื่อง
เก้าห้าใช่
อ่าอันนี้ก็อุณหภูมิข้างนอกนะสี่สามเลยรอบๆเครื่องรอบๆรถอ่ะ ก็เหมือนเดิมนะก็ไม่มีอะไรก็แค่นี้
อ่าอันนี้ก็บอกเกียร์อันนี้บอกความเร็ว
บอกเกียร์อ่าอันนี้บอกรอบรอบเครื่องยนต์
เออบอกรอบมัน ก็อยู่รอบประมาณแค่หมื่นนิดๆนะครับ
ใช่ใช่หมื่นนิดๆหมื่นสองประมาณหมื่น
รถใหม่มากสองร้อยสองร้อยกว่าโลเอง
สองร้อยแปดโลพยายามขี่บ่อยๆครับเซลล์ที่ศูนย์เขาบอก
ใช่ใช่ขี่บ่อยๆ
พยายามจับรถ
อ่าโอเคเดี๋ยวข้างหลังเขาจะน้อยใจนะแบบ
ปิดเลยนะ <laughs> ถ่ายอะไรข้างใน
ข้างหลังจะน้อยใจนะ เออ
ไม่เตรียมแล้วเนี่ย
ไม่ได้เตรียมอะไรกันมาเลย โอเคโอเคเรามาดูรอบรถกันดีกว่านะครับ
แต่งอะไรมาบ้างเหรอ
เออใช่แต่งอะไรมาบ้างน้องเพิ่งออกไม่กี่วันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอก
ออกมาวันแรกทำท่าได้ไปบ้านเพื่อนนี่ใส่ชิวชิว
นี่ใส่คิว
ชิวนี้มาจากจีนอีกแล้ว
เออวัยรุ่นวัยรุ่นสั่งนอก
วัยรุ่นไชน่าไอ้
เออวัยรุ่นไชน่า
ไอ้มันเป็นอลูนะอลูไม่ใช่เหล็กนะอลู
ใช่เป็นอลู
แล้วก็ อันนี้เกือบสี่ร้อยบาท
มันมาเป็นไอ้นี่เลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่แล้วก็มีน็อตน็อตเขาให้มาด้วยเพราะว่าน็อตเดิมมันใส่ไป
มันมาแบบนี้เลยใช่ไหม ไอ้เฮียนี่อยากโดนช้อนหน้าเหรอวะฮะ ไอ้เฮีย
สูบอะครับสูบเรียงอะครับ สองสูบเรียง
มึงไม่คอสเพลนไงมึงไม่คอสเพลนอ่ะ <laughs> โอเคโอเคนี่เอาไฟหน้า
ไฟหน้าแบบ M F Z ศูนย์เก้านี่จอด
ใช่ใช่มันจะเหมือน เอฟ แซด ศูนย์เก้า โอโอ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ว้าว
โอ้ยมันวิ่งดึกเลย
ว้าวแรง โอเคมันจะเหมือน เอฟ แซด ศูนย์เก้า นะอันนี้ก็ยังไม่ใช่โช้คหัวกลับใช่ป่ะ
ใช่ มันเป็น telescopic
ใช่
เขาบอกว่าโช้คหน้ามันย้วยเวลาเข้าโค้ง
ใช่
แต่เวลาวิ่งในเมืองนี่แบบโคตรดี
ใช่มันมันเน้นชิวๆนะ
อืมเน้นเน้นชิวๆใช่
อันนี้ก็
การหม้อน้ำเหมือนกันก็มาจากจีนเหมือนกันแต่อันนี้มันเป็นแบบ
กาหม้อน้ำ
pre-order รอประมาณสองอาทิตย์กว่าจะได้
พี่ก็ยังไม่ได้ใส่เลยน้องเอ้ย
ผมผมใส่ก่อนเลยผมมาวันแรกผมใส่ก่อนเลย
นี่ ดีดีแล้วดีแล้วดีแล้วใส่ก่อน ต่อไปก็ใส่หน้า อาร์ สาม คันเมื่อกี้
ใช่ใช่ไอไลน์ไอไลน์ เอช พี โฟ อ่ะ
เออใช่
เออ
<laughs> นี่คอท่อนี่เพิ่งใหม่กริปเลยนะ
ใช่กำลังขึ้นลุ้งเลย
ใช่
นี่ท่อเดิมนั่นเนี่ย
อันนี้ก็ยังเดิมหมดทุกอย่าง
ใช่ไอ้มีอยากจะบอกนะปั๊มปั๊มบนเป็น Brembo นะ
ฮะ
ปั๊มบน Brembo
ถามจริง
นี่
เช็ดเคใส่แบมโบมาให้ด้วย เขาเรียกเขาเรียกเหมือนกระปุกกระปุกน้ำมันมัน
ใช่ใช่กระปุกน้ำมันแล้วก็กระทุ้งหลังก็
เออเป็นของแบมโบ
Brembo เหมือนกัน แต่แบบ
เค ทำไมให้ให้
โลโก้มาซ่อนอยู่ตรงนี้ ต้องถอดตัวนี้ออกถึงจะเห็นเนี่ยกระทุ้งหลังเป็นของ Brembo นี่นี่
มันอยู่ข้างในเนาะ มันอยู่
น่าจะเห็นนะน่าจะเห็นลายเออโลโก้
อยู่ข้างใน
อ่าตัวหนังสือก็พอละ
ใช่
ก็เบรกระบบถือว่าดีมากนะผมว่า
อ่าเช็คเช็คหน่อย
หนึบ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 
ก็ โดยรวม
โรงพยาบาลจิตเวชโทรยัง ปานวาลี
<laughs> กูไม่ได้รีวิวดีๆได้อย่างเลยวันนี้ โอเคนี่ก็ยางเฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ายางให้มิชลินมา
ยางของมิชลินนะเป็นยางหน้าฝนเลย
เออ
ยางนี้
ให้มาโคตรดีอะ
เขาบอกว่าใหญ่เท่า M รุ่นพี่ เอ็ม ที ศูนย์เก้าเพราะว่ายางหลังมันร้อยแปดสิบทับเท่าไหร่ห้าห้ายางหน้าร้อย
เอ็ม ที ศูนย์เก้า
ร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ
นี่อ๋ออยู่นี่นี่นี่อยู่ทางนี้
ยางใหญ่เท่า เอ็ม ที ศูนย์เก้าเลย
เฮ้ยเท่ารถพี่แล้วนี่หว่า
ใช่พี่เจเท่าไหร่
พอแยก แลกยางแลกยางแลกยางกับพี่ไหม
น่าจะ สับยางได้
อืมสับยางเอาไว้ขี่หน้าฝน
นี่แนะนำให้ เวลารถเสียจอดฉุกเฉินนี่เขามีอันนี้มาให้ด้วย อ่าหักคอสุด ล็อก
เหมือนอาหกเลย
ล็อกคอใช่ล็อกคอแล้วบิดไปตรงนี้แล้วก็เปิดไฟสามารถเปิดไฟฉุกเฉินได้ เห็นไหม
นี่เปิดไฟได้
ปิดปิดกุญแจเรียบร้อยนะ
มันมันใส่ไฟแต่งได้ปะ
ใส่ได้ใส่ได้
ไฟเลี้ยวอ่ะ
แต่งได้แต่งได้เพิ่มอืม
ได้ใช่ไหม โอเค อ่าฟังฟังฟังเสียงท่อดีกว่า
อ่ะเสียงท่อเดิมไม่ได้ท่อแต่งนะ
ท่อเดิมท่อเดิม เงี้ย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  อ้าวไม่มีใครเล่นกูเลยเหรอโอเคโอเค ไหนไหนดูรอบมันนี้รอบรอบมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ ท่อเดิม ว้าว
เขาจะด่าหัวนะ
อ้าวไม่ได้เกมแค่รถอย่างเดียวเกมบุรี
<laughs> ก็ยังน้องยังเป็นท่อเดิมอยู่ถ้าถ้าใส่ไปแล้วมันจะเหมือนกับรถ chopper นะ
โอ้ยเหมือนดูคติเลย
เออมันจะเหมือนดูคติสองสูบ L twin
ใช่
เสียงคล้ายๆกัน ไม่เหมือน อาร์ สาม คันแถวนี้หรอก
นี่ผมชอบบอลหลังมากห้อยแกงได้เนี่ย
ห้อยแกงได้
นี่นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู
ถามแม่เอาโห
นี่ห้อยแกงได้เนี่ยเห็นไหมนี่
เออให้แกงได้
ห้อยแกงได้เห็นไหม
ดีว่ะ
เวลาอยากไปตลาดก็เอาคันนี้ไปได้ ไม่ต้องห้อย
ดีกว่า อาร์ สาม หรอกรับแต่สาวอ่ะ
เออ
อืมมึงพาใครซ้อนมา
<laughs>
ถามแค่นี้แหละว่าจะจะกีฬาป่ะ
เอ้ากูไม่ได้เอาคันนี้รับบ่อยปะล่ะ
อ่าอ่า
ขยายความนี้ไม่รับบ่อย แก้มขอสามโบกด้วย
<laughs> โอเคโอเครถน้องก็ประมาณนี้นะครับยังเดิมอยู่นะครับ เออเดี๋ยวต่อไปแต่ง
เดิมเดิมยอมเดินดีกว่าว่ะ
เดี๋ยวไปมันก็แต่งซิ่งแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายหน้าปกสรุป โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากคุณต้านะครับตัดด้วยนะครับไม่แน่ผมก็ตัดเอง
ดมต้องดมไหมพี่
ฝากช่องได้ไหมเนี่ย
เออฝากช่องฝากช่องฝากช่องไม่ต้องฝากนะเอาสตาร์ภูมิอ่ะ
ไม่ไม่
ไวไวเอลซิ่งนะไปกดติดตามให้ด้วย
เออไวไวเอลเลซิ่ง
ไวเอลซิ่ง Y กับ L ตัวใหญ่นะ
ใช่
ช่องพี่จะตั้งรับสาวอื่นไว้ส่วนไม่ส่วนตัวนะ
น่ะกูว่าเกมไง
<laughs> โอเควันนี้ก็ สาระสาระก็ไม่ค่อยมีนะเพราะว่าไอ้เหี้ยภูมิแม่งแย่งหมดเลยสัตว์สาระแม่งไม่มีหายไปหมดเลย
ไม่มี หาไม่ได้
เออหาไม่ได้สำหรับคลิปนี้ก็
มีแล้วเนาะ
มีแค่นี้นะครับผมโอเคสวัสดีครับ
ครับ
ครับเราจะไป test MT-07 เราไม่ได้ test เรา test ไปแล้วรอบนึง ขอน้องมันลองขับอีกรอบไอ้เหี้ยโคตรมันเลย <laughs> ขี่ขี่รถคนอื่น ขี่รถคนอื่นนี่ต้องระวังนะ ไม่เป็นขับง่ายดีนะชอบอ่ะ โอ้ยเหี้ยเกียร์หนึ่งวะเนี่ย โคตรแรงเลยนะทุกคน เกียร์หนึ่งนะเนี่ย ไอ้เกียร์สองเนี่ย น้องมันบอกว่าเกียร์สี่ก็ยังดึงอยู่อ่ะ เออแม่งแรงชิบหาย แต่โช้คนิ่มมากเลยโช้คชอบมากเลยสบายสบาย มาตรฐานเหมือนพวก อาร์ หก ตัวสปอร์ตอะไรอย่างงี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โหแม่งโคตรดึงอ่ะ เชี่ยนี่แหละมันคือรถในดวงใจผมไปที่แม่งต้องดึงๆเนี่ยถ้าขี่ อาร์ หก มาคือแม่ง ไม่ค่อยดึงเว้ยไม่ค่อยดึงมากเลยดูดู ดูนี่ดิ สี่สิบแค่สี่สิบ ไปไป test test ขากูจะไหม้ก่อนไม่ได้ใส่เกงขาสั้นมาด้วย น้องข้ามถนน โอ้โห โอ้ยเชี่ยเผลอไปเหยียบน้ำสัตว์ คงไม่กระเด็นขึ้นมาแล้วมั้ง น้องเพิ่งล้างรถมาไม่ใช่อะไรหรอก ขอละขอคลิปนี้เสียงเสียงอย่าหายเถอะผมขอแล้วนะ คือเมื่อวานคลิปก็เสียงหายนะทุกคน โอ้แต่แม่งศูนย์เจ็ดแม่งโคตรตึงอ่ะ โหเฮีย ไม่แนะนำให้ไปลองรถคนอื่นมั่วซั่วนะครับผมนี่ผมสนิทกับน้องละ <laughs> สนิทได้ก็ไม่ควรยืมอ่ะ บางคนมันขี่ไม่เก่งเว้ย แต่ผมตอนนี้ผมติดใจศูนย์เจ็ดละ เกียร์สองนะครับ น้ำมันหยดเต็มเลย โอ้ยนี่เกียร์สี่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ my god โอเคเบิร์ดกูเข้าใจแล้วเกียร์สี่ที่มึงว่าเนี่ย เฮีย เชี่ยตึงจัด เฮีย เจถูกใจสิ่งนี้ ตำรวจคนนี้ที่เป็นจับผมนี่หว่าเฮียตำรวจที่จับผมหรือเปล่าวะหน้าตาคุ้นๆ เออใจเย็นใจเย็นรถน้องเพิ่งล้างมา จับผมไม่ได้หรอกผมท่อเดิม โอ้โห ขี่ขี่มาแบบไอ้เฮียมึงไม่คิดจะเบรกเลยเหรอ แม่งผมโคตรชอบติดใจเลยตอนนี้ติดใจมากเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป test สั้นๆนะก็ประมาณนี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวสติกเกอร์อย่าลืมสนับสนุนสติกเกอร์ผมด้วยนะครับผม สติกเกอร์ผมเพิ่งเอ่อซื้อเออเฮ้ยมีโหมด eco ด้วยเหรอ สติกเกอร์ผมเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรผมเพิ่งทำมานะก็เห็นขอกันเยอะเหลือเกินอย่าลืมไปซื้อแล้วกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ